สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปะโตะบอลเช้านะครับบอลทางเลือกบอลลิกรองครับต้องเสปะโตะบอลเช้าเท่านั้นนะครับวันนี้ก็มีมาฝากนะครับทั้งบอลบราซิลแล้วก็บอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับเพราะนั้นก็ฝากกันไป3คู่ วันนี้เป็น3ทีมประจำวันอาทิตย์ที่18พฤษภาคมนะครับเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าถ้ายังไม่สะใจก็สามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับเข้าไปในกลุ่มรับทีเด็ดตัวพิเศษตัวพีตัวคัดไว้ได้นะครับส่วนยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยสำหรับคอบอลตามควายช่วงเช้านะครับ Subscribe ไว้ได้เลยนะฮะ ส่วนวันนี้ครับก็3คู่ครับคู่แรกไปที่เกมระหว่างคูเซโลกับแอดมิเนโรครับคู่นี้เป็นทีมใหญ่เจอกันนะครับเตะ 6:30 นซึ่งก็แน่นอนคูเซโลเป็นทีมที่โรนัลโดอ้วน R9 เป็นเจ้าของนะครับส่วนแอดมิเนโรเคยเป็นทีมยักษ์ใหญ่แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นยักษ์หลับนะครับซึ่งก็ถ้าดูตามตารางคะแนนในปัจจุบันคูเซโลอันดับ4มี16แต้มนะครับส่วนทางฝั่งแอดมิเนโรอันดับ7มี12แต้มคูเซโลเนี่ยคะแนนดีกว่าอยู่4คะแนนนะครับซึ่งดู5เกมหลังสุดเนี่ยคูเซโลถือว่าใช้ได้ครับชนะมา4แพ้เกมเดียวเกมที่แพ้บากาติโน่ 0-1 นัดที่แล้วเนี่ยสามารถชนะเรซิเฟ่ได้ 4-0 เลยนะครับส่วนแอดมิเนโลชนะ3เสมอ1แพ้1นัดที่แล้วชนะทางฟูมิเนนเซ่ 3-2 แล้วก็มีชนะยูเวนตุเด้ 1-0 ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับ Head to Head เนี่ยคู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดแอดมิเนโลชนะไป3แล้วก็เสมอ2เหลือเชื่อนะครับคูเซโลแทบไม่เคยชนะเลยในช่วงหลังอย่างไรตามความพร้อมวันนี้เนี่ยทางฝั่ง คูเซโลไม่มีทางด้านแจนเดอร์สันกับทางด้านเจามาเซโลนะครับส่วนทางฝั่งแอดมิเนโลเนี่ยไม่มีทางด้านคาดูนะครับไม่มีทางด้านคูเอโยติดโทษแบนไม่มีทางด้านเคเบียลเมเนโนนะครับแล้วก็มีทางด้านเกียเมอาราน่าอดีตแบ็กซ้ายเซบีย่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดูแล้วสภาพทีมเนี่ยทางฝั่งคูเซโลเนี่ยพร้อมกว่านะครับแล้วก็ตามเงื่อนไขในวันนี้เสมอคูเซโลผมมองว่า เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับถึงแม้ตามสถิติเนี่ยมิเนโลมักจะทำดีๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยคูเซโลถือว่าก็เป็นทีมที่อันตรายในบ้านนะครับผมมองโอกาสเสมออาจจะเยอะแต่ถ้าเลือกผู้ชนะขอยังเชียร์เจ้าบ้านครับแล้วมองว่าคู่นี้น่ายิงกันน้อยนะเพราะว่าเรียกได้ว่าเกมรับเนี่ยดีทั้งคู่คู่นี้จะสกอร์ต่ำครับและเชียร์ที่คูเซโลครับเนื่องจะเบียดชนะได้ 1-0 นะครับส่วนคู่2นะครับไปดูที่ทางด้านเกมระหว่าง ทางอินเตอร์นาซิองนาลครับเจอกับมิลาโซนะครับคู่นี้เตะ 6:30 นนะ 6 โมงเช้าทางด้านอินเตอร์นาซิองนาลเป็นทีมใหญ่ครับที่เคยปลุกปั้นอลิซงเบเกอร์นะก่อนที่จะไปอยู่กับโรม่าก่อนที่จะไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับส่วนมิลาโซเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาจากบราซิลบีนะครับ ซึ่งตามตารางคะแนนเนี่ยอินเตอร์นาซิองนาลอยู่อันดับ13มี9แต้มส่วนมิลาโซอันดับ12มี10แต้มคะแนนเนี่ยไม่หนีกันเลยนะครับต้องยอมรับว่ามิลาโซเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีในลีกสูงสุดนะครับโดย5นัดหลังสุดเนี่ย อินเตอร์นาซิองนาลชนะเกมเดียวเสมอ1แล้วก็แพ้3ช่วงหลังฟอร์ม drop นะมีแพ้โบตาโฟโก้ 0-4 แล้วก็มีแพ้โครินเทียน 2-4 นะครับเกมรับเนี่ยรั่วไปหน่อยส่วนมิลาโซนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1นัดที่แล้วเนี่ยชนะโครินเทียน 2-1 แต่ก็มีแพ้บากาติโน่ 0-1 นะครับเพราะนั้นผมมองว่ามิลาโซจะเล่นดีต้องเล่นในบ้านนะครับวันนี้มาเยือนก็เชื่อว่าน่าจะไม่ง่ายตาม head to head นะครับคู่นี้เจอกันมาช่วงหลัง5ครั้งเนี่ย ขออภัยวันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยเพราะว่ามิลาโซเพิ่งขึ้นชั้นมานะครับซึ่ง ความพร้อมวันนี้ทางด้านอินเตอร์นาซองนาลเนี่ยไม่มีทางด้านลาเฟลซันโตสบอเร่นะครับอันนี้กระทบหน่อยเพราะเป็นกองหน้าตัวหลักไม่มีทางด้านบูโน่โกเมสนะครับไม่มีทางด้านเกเบรียลมาคาโดกองหลังตัวเก่าดีกรีอดีตทีมชาติอาร์เจนตินานะส่วนเอเนบาเลนเซียเกมนี้ก็เจ็บเพราะนั้นปัญหาของอินเตอร์ซองนาวคือตัวเจ็บเยอะนะครับส่วนทางด้านมิลาโซเนี่ยไม่มีทางด้านลุยส์โอตาวิโอไม่มีทางด้านมาทูเซเลสนะครับดังนั้นก็ผู้เล่น ค่อนข้างพร้อมกว่าสำหรับมิลาโซนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเงื่อนไข เป็นทางด้านอินเตอร์เนชั่นแนลเหนือกว่าแบบเข้มเลย1ช่วงตัวผมมองว่าคู่นี้เข้าข่ายบอลราคาแปลกนะครับอินเตอร์เนชั่นแนลเล่นในบ้านก็จริงแต่ฟอร์มไม่ได้ดีแต่ถูกยกให้เหนือกว่าถึง1ช่วงตัวผมมองว่าโอกาสชนะมีสูงมากแล้วก็ดีไม่ดีชนะขาดด้วยขนาดมิลาโซฟอร์มดีขนาดนี้คู่นี้ให้เชียร์ตามราคาครับเชียร์ที่อินเตอร์เนชั่นแนลครับน่าจะเบียดได้ 1-0 แล้วก็ลุ้นเม็ด2ครับเชียร์ที่อินเตอร์เนชั่นแนลน่าจะเบียดได้ 2-0 เชียร์เจ้าถิ่นและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่3นะครับโยกย้ายไปดูที่บอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกานะครับเกมระหว่างอินเตอร์ไมอามี่ของเมสซี่เจอกับออร์แลนโดซิตี้นะครับเตะ 6 โมงตรงนะครับซึ่งตามตารางคะแนนเนี่ย อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยอยู่อันดับที่5นะครับมี22แต้มส่วนออร์แลนโดอันดับที่6มี21แต้มอยู่ในโซนตะวันออกทั้งคู่นะครับอันดับเนี่ยติดกันเลยแต่ต้องยอมรับว่าช่วงหลังเนี่ยอินเตอร์ไมอามี่ฟอร์ม drop ลงมาเยอะครับเพราะว่ามีเล่นหลายถ้วยมีชนะ2เสมอ2แพ้1ขออภัยชนะ2เสมอ1แพ้2เกมที่แล้วเนี่ยก็เสมอซานโฮเซ่ 3-3 นะครับแล้วก็มีแพ้ในด้านมินนิโซตา 1-4 ส่วนออร์แลนโดเนี่ยเป็นทีมแพ้ยากครับชนะ2แล้วก็เสมอ3ไม่แพ้ใครเลย5เกมนะครับนัดที่แล้วเนี่ยออร์แลนโดชนะชาร์ลอต 3-1 นะครับเพราะนั้นก็ผมมองว่าช่วงหลังออร์แลนโดฟอร์มดีกว่าด้วยคู่นี้เนี่ยตาม head to head นะครับเจอกันมา5ครั้งหลังอินเตอร์ไมอามี่ชนะได้2แล้วก็เสมอกัน3ตามสถิติอินเตอร์ไมอามี่ดีกว่านะครับซึ่ง ความพร้อมวันนี้ในอินเตอร์ไมอามี่ ลุยส์ซัวเรสเล่นไม่ได้นะครับส่วนคาเลนด้าแล้วก็ทางด้านลูอิสเนี่ยก็ยังเจ็บเพราะนั้นวันนี้ต้องดูว่าเมสซี่กับพวกบูสเกตแล้วก็อัลบาลงไม่ลงนะครับถ้าไม่ลงเนี่ยโอกาสจะแพ้เยอะมากแต่ถ้าลงเนี่ยก็ให้เชียร์ทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฝั่งโอแลนโดไม่มีทางด้านเอตูเอสตานะครับกองกลางโคลัมเบียไม่มีทางด้านซูคาดะนักเตะญี่ปุ่นนะครับรวมถึงทางด้านโลโยล่านะครับเพราะนั้นก็สภาพทีมถือว่าพอๆกันนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขเขาให้อินเตอร์ไมอามี่เหนือกว่า 0.5 ง่ายๆเลยครับถ้ามีเมสซี่และผองเพื่อนมีพวกทางด้านอัลบามีบูสเกตเนี่ยโอกาสที่อินเตอร์ไมอามี่จะชนะมีสูงแต่ถ้าไม่มีเนี่ยอินเตอร์ไมอามี่นี่จะกลายเป็นทีมธรรมดาพื้นๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทางด้านโอแลนโดจะไม่แพ้วันนั้นคู่นี้เช็ค line up เลยครับว่ามาสเคราโนกุนซือของอินเตอร์ไมอามี่จะเอาไม่เอาถ้าเอาก็คือส่งเมสซี่ลงนะครับเพราะนั้นก็ง่ายๆแค่นี้เลยถ้ามีเมสซี่เชียร์อินเตอร์ไมอามี่ถ้าไม่มีเชียร์โอแลนโดนะครับนี่คือคู่ที่3ประจำวันนี้ผมโดยส่วนตัวผมให้เชียร์โอแลนโดนะมองว่าจบ 2-2 และโอกาสจะสกอร์สูงยิงกันเยอะมีโอกาสเป็นไปได้มากเพราะว่าในรับอินเตอร์กับไมอามี่ก็โคตรรั่วโคตรห่วยนะครับเพราะนั้นก็น่าจะเสมอนะครับเพราะนั้นก็นี่คือ3คู่ประจำวันนี้นะครับฝากช่องเสปะโต๊ะบอลเช้ากันด้วยนะครับแล้วก็สามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์เข้ากลุ่มมารับทรรศนะทีเด็ดตัวชัวร์ตัว VIP ได้นะครับส่วน3คู่วันนี้ครับ คูเซโลแอดเมโลเชียร์คูเซโลครับฟันธงเบียด 1-0 และสกอร์ต่ำคู่2นะครับอินเตอร์ไมอามี่อินเตอร์นาซองนาวเจอมิลาโซในบราซิลนะครับให้เชียร์ที่อินเตอร์นาซองนาวครับชนะ 2-0 และสกอร์ต่ำคู่3นะครับอินเตอร์ไมอามี่เจอโอแลนโดเช็คชื่อเลยครับมีอินเตอร์ไมอามี่มีเมสซี่เชียร์อินเตอร์ไมอามี่ครับไม่มีเชียร์โอแลนโดครับแค่นี้นะครับนี่คือ3ทีมประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบนะครับถ้าตัวชัวร์ประจำวันวันนี้ชอบที่อินเตอร์นาซองนาวครับน่าจะอัดมิลาโซได้ขาดนะครับเชียร์อินเตอร์นาซองนาวและสกอร์ต่ำนะครับและอยากให้วิเคราะห์คู่ไหนลีกไหนเสนอกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมและทีมงานได้วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ